สวัสดีครับต้องเที่ยวครับ วันนี้ ผมจะพาทุกคนไป ดูทองไต้หวันกันครับว่า ราคาเท่าไหร่ ไปครับ เราก็มาถึงแล้วครับผม กองทัพต้องเดินด้วยท้อง ตอนนี้ครับผม6คนราคาก็จะอยู่ที่ 3,300 ครับ
อันเนี้ย
ผู้ใหญ่อ๋อนี่ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ 3,300บวกเบียร์
บวกเบียร์ด้วย600 3,900
600 3,900
บุฟเฟ่เนื้อย่างครับ
ถ้าลายเนี้ยชอบป่ะลายเนี้ย แบบโซ่กับตะกร้อนลายเนี้ย
ได้ครับถ้ามีโซ่โอเค
ลายเดียวกับพี่มาก่อน
มันเป็นลายผังเนี้ยชอบไหมอย่างเงี้ย
เนี่ยลายเดียวกันนะลายเดียวกับพี่นะ
可以弄小一点点。
ลายเนี้ยชอบหรือเปล่า ลายเนี้ย
เออเนี่ยลายเดียวกับพี่เนี่ย เส้นเนี้ย
ดูไหม
ก็ได้
要帮你弄小一点。
เดี๋ยวถามพี่ว่าตัวนี้
来了。
C N C C C N C
อ๋ออันนี้ไม่ชอบอันนี้หนักนะ อันนี้เกิน25แล้วดูไหม ไม่ชอบ
25
เพื่อตัวเนี้ย ดูเส้นเนี้ยดูเส้นนี้ใช่ไหม
好的好，要小一点吗？
啊，对，请我后面圈起来这个多重？
因为你这边
ร้านทอง C&C ครับพูดไทยได้ครับหน้าสถานีรถไฟจงลี่ครับ
我帮你连起来哈。
ไม่ใช่เขียนนี้เหรอ
ผมอยู่ปาเต๋อ
ป้า
ครับ
ใกล้ๆ
พอดี พี่เขาแนะนำมา
อ๋อ
เขามีบัตรให้สแตมป์
เราเป็นซื้อร้านนี้ไง
ร้านเรามี4 สาขานะ
มีสาขา
เดี๋ยวสาขาที่5จะเปิดแล้วตรงข้างหน้า
หอหยวนก็มีใช่ไหม
ไม่มีจ้ะที่จงลี่เอง
อย่างเดียว
หอหยวนยังไม่มี
แล้วตรงนู้นใช่สถานที่
อะไร
ข้างใน
ข้างในมีร้านหนึ่งใช่ร้านเดียวกันไม่ได้ของพี่ร้านข้าวแก่ใช่ร้านเดียวกัน
ว่าของพี่
นะ
ผมว่าของพี่
ทองให้เลือกเยอะเลยครับผม
น้องอันนี้ก็จะเบาหน่อย โอเคไหมเส้นเนี้ย เดี๋ยวพี่ดูให้23เหมือนกันเดี๋ยวนะ 各店内线六角3000多，3800以上的有吗？16，内线六角3800以上16。
今天没有。
ถ้าไม่มีโอเคไหม23,000เนี่ย
ได้ได้
โอเค
4000要吗？
เป็น你4000超过他的预算，没关系。啊，对，行，你那一条帮我开单，我过去拿，谢谢。还是有人送吗？阿弟不用过去了，你带着
有。
กำ
好，谢谢。
กำ5,700
ดูกำดิ นี่ครับราคาทองของไต้หวันครับ กำ5,900ใช่ไหมครับ
จ้ะ5960
เก้า
960
ไต้หวันนี่คือมันต้องดูแบบตามน้ำหนักไปชั่งน้ำหนักไม่เหมือนเมืองไทยที่ว่า บาทหนึ่งคือบาทหนึ่งเป๊ะๆ50 สตางค์เป๊ะๆมันนี่มันแบบว่าเกินเห็นไหมอันนี้มันก็จะเกินขึ้นมา
ครับ
哦，这个放像这样是吗？一定有东西过去。
ให้เป็นของขวัญตัวเองครับวันเกิด 23,000แจ็คได้ไหนแจ็คดิ ดูแจ็คดิ
ไม่แหวนแล้ว
เดี๋ยวไปถอดให้สาวอีกกับมึงพวกมึงอะ
บ้านสาวคาบ้านป๋าเลย
เอาแจ็คเอาแหวน
阿丢你一个
นั่นไฟอยู่ละ
有哈。
เดี๋ยวมารวมกันเอาถ้าอยู่ที่ได้ค่ะเอาให้
มันจะมีประทับตาให้ด้วยแล้วถ้าเกิดครบแล้วจะได้อะไรครับ
เดี๋ยวนะ
ไม่พอ
แต่ข้างหน้าเนี้ยน้องตู้โชว์นะแต่ตอนนี้ก็คือช่วงตรุษจีนไงแจกไปเยอะมากก็คือประมาณอาทิตย์หน้าจะมาครบแล้วล่ะเยอะก็คือ
มาเลือกได้เลยข้างล่าง
จ้ะข้างล่างน้องเข้าไปดูกันที่ตู้โชว์มันจะมีการ์ตูน
ข้างหน้านี่ครับ
คล้ายๆว่าเพิ่มอะไรเพิ่มราศีเพิ่มอะไรครอบครัว
อ๋อมาดูครับ
ประมาณนี้
ถ้าได้ครบแล้วก็จะได้
อ๋อ
พวกนี้
เนี่ยซื้อ บัตรคนเดียวซื้อหลายคนแล้วแบ่งกันยังไงวะเนี่ย
ตัดแบ่งกัน
เสียแจ็คครับเสียแจ็ค
ตรงนี้เช็คด้วย
那这个不用听到。
还有
还有啊，好，
<laughs>
等一下要买那买就换了。
这个อาจารย์你谢谢了，338的重量。
哪个？
这个盖等一下打了送来了这里，
จะพับเลยก็ได้ครับ
จ้าจ้าจ้าน้องจะใส่เลยไหมหรือว่าใส่กล่อง
ใส่เลยก็ได้
ใส่เลย
เฮ้ย
เฮ้ยไม่หายหรอก
ซื้อให้เขาแล้วใส่ทำไมน่ะ
ทองร้านพี่แข็งแรงอยู่แล้ว ไม่หลุดหรอกมั้ง
ซื้อแล้วต้องใส่ไงจะได้นิ่งๆ
ใช่ไง
ไม่เดี๋ยวมันก็ถอดพี่
ไม่ถอดไม่ถอดไม่ถอด
พอได้ผู้สาว
ครับ ได้แล้ว 20,000เท่าไหร่
23จ้ะ อันนั้นก็คือเนาะมันจะอยู่ที่ประมาณ70,000ต้นๆขึ้นไปถึงแสนกว่าเพราะว่ามันจะ
เฮ้ยเขาเดี๋ยวเขามีเครื่องนับ
10 สลึงถึง30สลึงอะเนาะ10สลึงถึง30สลึง ลองใส่ดูไหมเดี๋ยวคราวหน้าจะได้มาจัดอย่างนี้ประมาณ70,000ก็มีอยู่15กว่าจ้ะ
คนคะ
ขอบคุณครับ
50,000ก็มีไง เดี๋ยวถ้าถูกหวยมาเดี๋ยวพี่จัดให้หนักๆเลยนะ
<laughs> ครับขอบคุณครับ
โอกาสหน้าเชิญมาเฮงๆนะจ้าจ้า
บ๊ายบาย ตอนนี้ก็ได้มาครอบครองนะครับผม 23,000 บาท นี่ก็เดินทางกลับแล้วครับตอนนี้ผมก็ จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผมบ๊ายบายครับ